วันนี้เวลา 13:43 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ทรงเปิดอาคารปฏิบัติการเครื่องโทคาแมกเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้น ใช้เป็นพื้นที่รองรับเครื่องโทคาแมกเครื่องแรกของประเทศไทย และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เทคโนโลยี และวิศวกรรมด้านพลาสมาและฟิวชั่นของไทย และภูมิภาคอาเซียน ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนสนใจงานด้านวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมขั้นสูงเพิ่มขึ้น โอกาสนี้ทรงกดปุ่มปล่อยพลาสมาจากเครื่องโทคาแมกครั้งแรกในประเทศไทยและในอาเซียน สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน และมหาวิทยาลัย 21 แห่ง รวม 24 หน่วยงาน คิดพัฒนาเครื่องโทคาแมกเครื่องแรกของประเทศไทยได้สำเร็จ ใช้ชื่อว่า TT1 เป็นเครื่องที่พัฒนาจากเครื่องโทคาแมก HT6M ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน มอบชิ้นส่วนให้ประเทศไทย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานรับมอบชิ้นส่วนโครงประกอบหลัก ได้แก่ห้องสูญญากาศ ขดลวดสนามแม่เหล็ก และระบบซีลินออยล์กลาง เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2561 ณ สถาบันฟิสิกส์พลาสมา วิทยาสถานวิทยาศาสตร์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อให้ประเทศไทยมีความพร้อมรองรับเทคโนโลยีฟิวชั่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้พลังงานฟิวชั่นเป็นพลังงานธรรมชาติที่สะอาด ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นพลังงานแห่งอนาคตที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ในหลายด้าน